ผมชวนดูชวนพิจารณาหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์หนึ่งครับ องค์ที่พิมพ์ทรง เชื่อว่าหลายๆท่านเห็นบ่อย พิมพ์นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่พบเยอะครับ หลายๆคนมีหลายๆคนโชว์สำหรับเรื่องของผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ พบทองแดง 61.03 สังกะสี 34.43 ดีบุก 1.24 ตะกั่ว 2.13 เหล็ก 0.66 นิกเกิล 0.29% คือการตรวจพบเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้ พูดได้ว่าองค์นี้เป็นทองเหลืองท้องตลาด เป็นทองเหลืองทั่วๆไปที่มีดีบุก 1.24 ส่วนอย่างอื่นก็พบทั่วไปครับ ถ้าเราดูถ้าเราวิเคราะห์กันเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ย พูดได้ว่าแบบนี้ ไม่ได้น่าสนใจมากมายนัก เป็นทองเหลืองทั่วไป สำหรับพิมพ์ทรงเป็นพิมพ์ทรงขี้ตาสามชายที่ท้ายทอยท่าน จะเหมือนบุ๋มบุ๋มยุบยุบเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ ซึ่งเราพบเห็นพระแบบนี้บ่อย ส่วนชายจีวรชายที่3จะดูป่องๆ กว่าเส้นอื่นเห็นไหมครับ ซึ่งพิมพ์นี้อย่างที่พูดว่าหลายๆคนมี หลายๆคนเปิดหนังสือเปิดตำรา เปรียบเทียบกับพิมพ์ทรง ซึ่งก็อย่างที่พูดนะครับ เห็นเยอะ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย หรือพิมพ์ขี้ตาทั่วไปเนี่ยครับ สร้างหลายวาระ สร้างเยอะ จากวันที่หลวงพ่อท่านสร้างจนมาถึงวันนี้ครับ เราก็คงจะพูดได้ว่าทำกันมาเรื่อยๆทำกันมาตลอดแต่ พระที่ท่านมีจะเก่าถึงยุคจะเก่าระดับไหน อันนี้ก็อยู่ที่วิธีคิดของแต่ละคนสำหรับพระองค์นี้จะเก่าจะแท้หรือไม่ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านมองอยู่ที่ท่านเปรียบเทียบครับ ผมพูดหลายครั้งว่าวันนี้ท่านเชื่อใคร หลายๆคนเชื่อกับคนที่เขารับซื้อ ซึ่งไม่ผิดครับ ท่านก็ไปแนวทางนั้นเลย เพียงแต่ว่าถ้า ท่าน ไม่เจอพระที่เขาบอกว่าแท้ว่าเก่าว่าทันยุค ท่านจะทำอย่างไรต่อ ท่านจะมีวิธีการอย่างไร หรือหลายๆคนที่เก็บพระเก็บมา 20-30 ปี พอมาวันนี้มันไม่ถึงมันไม่ใช่ แล้วท่านทำอย่างไร หลายๆคนส่งต่อให้กับ รุ่นหลัง ซึ่งเขาไม่สนใจก็มี หรือแม้แต่การที่เขาเอาไปแห่แล้วไม่ถึงไม่ใช่อะไรแบบนั้นก็มี คำถามคือ เราจะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้เขาอย่างไร หรือแม้แต่เรามีวิธีการให้เขาอย่างไรในการดูในการพิจารณา ซึ่งผมเองนำเสนอเรื่องของการตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะนำเสนอเรื่องของการขยายดูผิวพระ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน อย่างที่ผมพูดว่าวันนี้เทคโนโลยีทันสมัย เราเปรียบเทียบได้ครับ เราอธิบายได้ น่าสนใจอย่างไร ไม่น่าสนใจอย่างไร วันนี้เราพูดได้ เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบแบบนี้ครับ ดูด้วยกล้อง 10x ขยายผ่านกล้อง 10x แบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกล้องกำลังขยายสูงกันว่าน่าสนใจแบบไหน ซึ่งผมมองว่าพระองค์นี้ก็ แตกต่างกับหลายๆองค์ที่ผมมี เพราะอย่างที่พูดนะครับ เชิงช่างกรรมวิธีในการหล่อ วัตถุดิบที่ใช้มันต่างกันครับ เพราะฉะนั้นจะให้ผลที่ไม่เหมือนกัน การเก็บรักษาการใช้จากวันที่สร้างจนกว่าจะมาถึงเราเนี่ยครับ ผ่านอะไรมาเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ลักษณะของพระลักษณะของผิวเนี่ยจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันครับ เราจะใช้ข้อมูลเราจะใช้แค่ตำหนิจุดตาย มาอธิบายอย่างเดียวเนี่ยผมว่าวันนี้มันไม่พอ ในขณะที่วันนี้ครับ ท่าน ชอบอกชอบใจท่านใช้แนวทางไหน อยู่ที่ตัวท่านแล้วว่าแบบไหนสมเหตุสมผลมากที่สุด อย่างที่ผมพูดว่าเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยวันนี้ก็แค่เอามาเปรียบเทียบครับ พระเก่าพระหลักล้านอะไรก็แล้วแต่ ทำไมถึงไม่กล้าตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะทำไมถึงไม่กล้าเข้ากล้องกำลังขยายสูง ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเห็นรายละเอียดที่แท้จริงก็แค่เอามาขยายให้เราดูก็แค่นั้นเองครับ อย่างที่พูดว่าหลายๆคนที่คุยกับผมเนี่ยแนวทางไหนมาใหม่เขาพร้อมชนเขาพร้อมไปพิสูจน์เขาพร้อมตรวจสอบเพราะเขาต้องการความมั่นใจ ในขณะเดียวกัน จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับใช้กล้อง 10x แล้วก็ฟันธง คำถามคือทำไมวันนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือมันมีแนวทางที่พิสูจน์ได้เปรียบเทียบได้ ทำไมเราไม่ทำทำไมไม่พยายามจะพากันไปบอกให้มันชัดเจนล่ะครับ เนี่ยครับขยายที่ผิว เราเห็นร่องรอยแบบนี้เราเห็นผิวแบบนี้เราเห็นสีแบบนี้ ส่วนจะใช่จะเก่าหรือไม่ วันนี้มันไม่ได้อยู่ที่คนพูดหรอกครับวันนี้มันอยู่ที่คนเชื่อว่าเขาเชื่ออย่างไรเขามีวิธีคิดอย่างไร รอยตามุ้งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าแบบนั้นในมุมของผมเนี่ย ผมมองว่าเป็นของใหม่ชัวร์ๆอยู่แล้ว รอยตามุ้งที่ดีเราควรจะเห็นเมื่อเราขยาย เราควรจะเห็นเมื่อเรา ดูอย่างละเอียด ซึ่งมันจะเป็นธรรมชาติของโลหะที่เก่า ส่วนถ้ารอยตามมุ้งใหม่ๆมองด้วยตาเปล่าเห็นแบบนั้นส่วนใหญ่มันจะทำขึ้นล่ะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านว่า ท่านมีแนวคิด ท่านมีวิธีการพิจารณาอย่างไร หลายคนบอกศึกษามาเยอะดูตำรามาเยอะ ถ่ายทอดมาจากคนรุ่นเก่าอะไรแบบนั้นซึ่ง ไม่ผิดหรอกครับที่พูดแบบนั้นเพียงแต่ว่า ก็ในเมื่อวันนี้มันพิสูจน์ได้ แล้วทำไมยังมั่นอกมั่นใจกับคำว่าตำราที่ ส่งตกทอดมาอะไรแบบนั้น คือถ้าไม่ยกตัวอย่างก็อาจจะไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างอย่างเรื่องของโรคห่าอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าเราถ่ายทอดถ้าเราเป็นหมอแล้วเราส่งต่อกันมาโรคห่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คำถามคือพอถึงวันนี้ครับเรายังเรียกโรคห่าอีกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมีเราจะกลัวทำไมครับ เราขยายดูเราดูธรรมชาติที่ผิวเราดูการผุกร่อน เราดูสนิมเราดูออกไซด์ที่เขาเกิดขึ้น เราดูผิวเราดูลักษณะของการสร้างได้ แล้วทำไมวันนี้คุณไม่พิจารณาทำไมท่านไม่พิจารณาร่วมกับเครื่องไม้เครื่องมือ คือเราเปรียบเทียบได้แบบนี้ครับ เราจะให้เหตุผลได้ว่าน่าสนใจอย่างไรไม่น่าสนใจอย่างไร เนี่ยครับเห็นธรรมชาติที่ผิวเขาแบบนี้ก็สวยงามดี ส่วนจะเก่าจะทันยุคหรือไม่อันนี้ก็พิจารณากันต่อครับผมเองไม่ได้จะมาชวนท่านว่าอันนี้เก่าอันนี้แท้ด้วยประสบการณ์ผมเกิดไม่ทันเพียงแต่ ผมทำทองเหลือง ผมลงมือกับการสร้างทองเหลืองกับการหล่อพระแบบนี้มาก่อนก็แชร์ประสบการณ์ ผมอธิบายด้วย กล้องกำลังขยายสูงด้วยเปอร์เซ็นต์โลหะด้วยความรู้เรื่องของโลหะวิทยาเบื้องต้นที่จะมาอธิบายให้ท่านฟัง กับหลายๆท่านที่พยายามจะบอกว่าศึกษามาเยอะ ผมไม่ได้เถียงกับเรื่องนั้นเพียงแต่ การศึกษามาเยอะสามารถพูดถึงเปอร์เซ็นต์โลหะได้ไหมสามารถเห็น ผิวเห็นกรรมวิธีการหล่อผ่านกล้องกำลังขยายสูงได้หรือไม่อันนี้ต่างหากที่อยากจะฝากนักสะสมว่าวันนี้ท่านทำได้มากกว่าแต่ก่อนมีอีกหลายๆแง่หลายๆมุมที่ เราสามารถดูได้เราสามารถพิสูจน์ได้ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ